เก้า
เก้า
แปด
แปดเจ็ดหกห้า
ห้าสี่
สี่
สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่งถึงแล้ว
ถึงแล้ว ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะออกจากเมือง Ehime แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะวันนี้เราเมื่อคืนเรานอนที่เหลียวกัง
อืม
วันนี้เราจะไปเมืองอะไรคะ
เรา <laughs> เราจะไปจังหวัด Kagawa ค่ะ
อ๋อค่ะถ้างั้นไปกันเลยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ สามแบบเลยนะคะ นี่เป็นไอศครีมแนะนำของที่นี่นะคะ อันนึงที่คาซุมิทานไปแล้วคือไอศครีมอุด้ง
ค่ะ
อันนี้นะคะก็คือเหมือนว่าทานแล้วจะได้เป็นเจ้าสาวใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
นี่อ่า
อันนี้คามาตามะซอฟต์รสชาติอุด้งนะคะ
อืม
อร่อยไหม
อืม รสชาติแปลกๆนะ
<laughs>
これはね、後でゆっくりと
อืม
撮影してもらいます。
อะไรนะ
อันนี้แข็งๆ
黒砂糖
น้ำตาทรายแดง
อะไรอ่ะ อื
รู้สึกอันนี้นี่
ม
เอ่อคือไม่ค่อย <laughs> นี่เขาบอกว่าใช้น้ำตาลแบบว่า
น้ำ น้ำตาล
ที่โลแคลอรี่นะคะ
น้ำตาล
นะคะ ก็คือเป็นสมัยก่อนเป็นเดี่ยวเป็นเดี่ยวกังนะคะที่มาวะ
今は今はうどん屋さん。
<laughs> เดี๋ยวนี้กลายเป็นร้านอุด้งแล้ว
うん。
เนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวเรากำลังจะเดินขึ้นไปที่ไหนนะคะ
ค่ะ ค่ะเอ่อภูเขาคอมปิระนะคะคอมปิระซันนะคะ
ค่ะภูเขา
คอมปิระซัน
คอมปิระนะคะ
ค่ะ
คอมปิระซังนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะขึ้นข้างบนละ
ここからね、ここがスタート。
อ่านี่เราจะเริ่มนะคะ
一段
จากจากบันไดนี้ละคือเริ่มขึ้นไปละ
นะ ค่ะ
นะคะ
บันไดทีแรก
โอเคหนึ่งสองสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดร้อยแปดสิบห้าขั้นนะคะ บันได เริ่มขึ้นไปสักการะไหว้ศาลเจ้า
อืม
ใช่ไหมศาลเจ้า
ค่ะ ศาลเจ้า
ที่มีชื่อเสียงมากเขาบอกว่าศาลเจ้าเนี่ยถ้าเกิดใครได้ไปไหว้เนี่ยก็จะมีความสุขแล้วก็จะต้องมีซื้อเครื่องรางสีเหลืองซึ่งไม่มีที่ไหนเลย
อืม
เครื่องรางนี้นี่เดี๋ยวเราจะไปเก็ตนะเดี๋ยวเราจะไปซื้อ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
เพื่อที่เราจะได้
ใช่แน่นอน
อ่า เนาะเอามามีความสุขเป็นสิริมงคลแก่พวกเราปีนขึ้นนะคะ ปีนขึ้น สู้ตา 頑張ろう
オッケーオッケー。
เฮ้ย
จ้ะ
ปีใหม่
อ่า
เขียนอะไร
โอ้ตัวเลขตัวเลขร้อยหกสิบแปดคือมาถึงขั้นที่ร้อยหกสิบแปดแล้ว
หนึ่ง ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
เราเหลืออีกประมาณห้าหกร้อยขั้น
ค่ะ
มาดาตก
手を洗うところ。
หลบเปียก
สู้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 
ค่ะ ลุงบอกยังอีกไกลนะคะตาย
ปีใหม่
เหนื่อยแล้ว
ไม่แล้วอ๋อสู้สู้
ไม่ไหวต้องออกกำลังกายเยอะๆสู้คาซุมิจังไม่ได้เลยคาซุมิจังเก่ง
ไม่ไม่ สนุก
สุดยอดแล้วคาซุมิจังใส่ส้นสูงด้วย
ชอบออกออกกำลังกายเนาะ
อืมไม่น่าหุ่นดีเหงื่อออกแล้วเนี่ยขนาดหน้าหนาวนี่เหงื่อออกแล้วถึงแล้ว
ไม่ใช่ถึงแล้ว
ยังไม่ถึงเหรอ
ยังไม่เกินค่ะ
ยังไม่ถึงเหรอนี่กี่ขั้นแล้วคะ
นั่นนั่นですか
あとね、えー、さんびゃく段くらい。
อีกสามร้อย
อันไหนคะこっちで
あそこでろっぴゃくにじゅうきゅう段。
อ๋อ
พาไปถึงตรงนู้นหกร้อยยี่สิบเก้าเท่านั้นคุณลุงไม่ให้กำลังใจเลยคุณลุงอุตส่าห์มีกำลังใจแต่คุณลุงบอกว่ายังยังไม่ถึงอ่าโอเคนั่นนันเดสเกะโคโก
ここでね、えーっと、ここでごひゃくきゅうじゅう段ぐらい。
ประมาณห้าร้อยเก้าสิบขั้นนะคะเหลืออีกร้อยกว่าขั้นร้อยสองร้อยこれは何ですか？はい。
金比羅宮の社紋。
โอ้ชาโมงเป็นเป็นเป็น
あのー、うん。
ตราสัญลักษณ์ของศาลเจ้านี้
で、えー、金と言います。金。
อ่านว่าคงนะคะไม่ใช่ดูเผินๆนึกว่าอ่านว่าขินที่แปลว่าทองที่
คิง
うん。
ว่าเงินเงินทองนะคะ
で、上から人
อืม
は長く平和に生きる。
โอ้ความหมายลึกซึ้งมากนะคะตัวข้างบนเนี่ยคือเหมือนเป็นตัวคันจิที่อ่านว่าคนที่หมายถึงแปลว่าคนนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะคือนาไกก็คือเหมือนมาว่ายืนยาวตรงนี้คือเฮวะคือสันติภาพก็คือคนเนี่ยอายุยืนยาวแล้วมีสันติภาพเนาะ
อ๋อ อืมใช่
ความหมายดีมาก
ว่าไม่ดีมาก
もともとはね、ななひゃくはちじゅうろく段あった。
อ๋อ
これとね、ななひゃくはちじゅうろくは日本語で言うとね、悩むという。
อ๋อนายามือให้
ね、悩む。で、それはね、お参りに来て悩むのは良くないでしょ。
อ๋อให้
そこでななひゃくはちじゅうろくからね、これ階段を一つ落として、
อ๋อ ให้ เฮ้
ななひゃくはちじゅうご。
ごいい意味になります。
いい意味でななひゃくはちじゅう。だからこれが、
อ๋ออีกไกล
一回降りる。
降りる
降りると悩みがなくなる。
โอ้
ハッピー。ね。はい、行くよ。
happy นะคะ เรื่องก็เป็นอย่างนี้นะคะก็เมื่อกี้ที่เราเดินลงมาก้าวหนึ่งเนี่ยที่เขาบอกว่า คือภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมตอนแรกสร้างมา เจ็ดร้อยแปดสิบหก ขั้น แต่ว่ามันความหมายไม่ดี
อืมไม่ดีค่ะครับมุใช่
นะอ่านเป็นนายะมือเหมือนประมาณว่ากุ้มใจมีเรื่องกุ้มใจก็เลยต้องให้มีลงหนึ่งขั้นเป็น เจ็ดร้อยแปดสิบห้า ขั้นนะคะ
อืมค่ะ
手を清めます。
อ๋อนี่ต้องชำระล้างมือนะคะ ก่อนที่จะไปไหว้พระ
ここから、ここから、ここから点。
อ๋อ นี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นสิบนะคะ เราจะเข้าดาวสิบกันนะคะ
ห้า
ทำเลยนะคะ สิบ สิบ เก้า
เก้า
แปด
แปดเจ็ด
หก
ห้า
ห้า สี่
สี่
สาม
สามสอง
สอง หนึ่ง
หนึ่งถึงแล้
ถึงแล้ว เย้
วเย้
น้ำตาจะไหล
เย้
น้ำตาจะไหล ขาดออกซิเจน เหนื่อยสุดแต่ว่าปลื้มปิติ อิ่มอกอิ่มใจนะคะ ทั้งหมดกี่ขั้นนะคะ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า ขั้น
ใช่
เรามาถึงแล้วเราทำได้แล้วค่ะ We did it
お見事。
เราต้องไปไหว้พระก่อนนะคะก็เดี๋ยวเราไปไหว้ไปไหว้พระแล้วใช่ไหมเราก็จะไปดูวิวนะคะ ขึ้นมาถึงยอดสูงเลยเนาะภูเขาเราจะไป่ดูวิวสวย
ใช ยอดสูง
ๆวิวสวยมากเลยนี่นี่นี่
ภูเขาซานุกินะคะ
ที่เห็นข้างหน้านะคะภูเขาซานุกินะคะ
狙ってますね。
ใช่คุณลุงสุดยอดเลยเนาะ
อืมสุดยอด
คุณลุงบอกปีนทุกวันวันละสองสามรอบ
โอ้
เราปีนรอบเดียวนี่
もっと天気がいいと、あの、
เหนื่อยแล้ว
あ
どうもありがとうございました。
คือที่ญี่ปุ่นนะคะ ที่เมืองไทยอ่ะเราจะแตะต้องตัวพระไม่ได้ใช่ไหมที่ญี่ปุ่นน่ะได้
こちらから。
พระที่ญี่ปุ่นมีภรรยาได้
ใช่ได้
สามารถแตะเนื้อต้องตัวได้นะคะ ทีนี้เราก็จะไปซื้อเครื่องรางกันแล้วว้ายนี่นะคะ เราก็มาถึงเราจะมาซื้อใน
幸福の守り、幸福の守り。
ต้องซื้อนะคะ เป็นอ่าเครื่องรางนะคะที่ให้อ่าขอพรให้เรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะแล้วก็
ความสุข
ความสุข ค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาซื้อนะคะที่เครื่องรางนะคะ ราคาแปดร้อยเยน
แปดร้อยเยน
一つください。
はっぴゃくえんお納めください。
ありがとうございます。
はっぴゃくえんちょうどお預かりします。健康と幸せのお守りでございます。
はい。ありがとうございます。
ようこそお参りでした。
ได้มาแล้วค่ะ
ใช่ ที่幸福の黄色いお守り
นะคะ
大事にします。
さあ、じゃあ頑張って降りるよ。
ใช่ ตอนนี้เราจะลงข้างล่างแล้วนะคะ สู้ๆ
ปีใหม่
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว เย้
เค ถึงแล้วนะคะ
เหนื่อยไหม
Mission complete
ยังไงบ้าง
เหนื่อย ไม่โกหกเลย เหนื่อยมาก เหนื่อยมาก
อ๋อ
แต่ คือเหมือนรู้สึกการที่เราเหนื่อยทำให้เรารู้สึกเห็นค่าของอ่าโอมาโมริหรือเครื่องรางที่เราได้มาเนาะค่ะ
ค่ะ お守り
ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปไหนกันคะ
ค่ะ ต่อไปจะไปอ่า中野うどん学校นะคะ
ค่ะ โรงเรียนสอนทำอุด้ง
ใช่ทำอุด้งก็กินอุด้ง
อืมค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวไปทำอุด้งแล้วเราก็จะกินด้วยเลยเนาะโอเค
ใช่
ไปเลย
こちら。
อะไร
私。
โอเร
はい、俺じゃないよ、私よ。はい。
ค่ะ ค่ะทำเสร็จแล้ว
ทำเสร็จแล้วค่ะ